ผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ด่านสุดท้ายของเลดินนะครับกับ การพัฒนาศักยภาพ พลังรบของเลดินในระดับ Advanced ประตูแห่งโชคชะตาด่านสุดท้ายนะครับ ด่านสุดท้ายนายพรานของความมืดด่านนี้จำได้ว่ามันไปผูกโยงอยู่กับด่านที่ 5 ของพลังคู่หู นะ เนี่ยเลดินจัดการผ่านด่านในพรานของความมืดด้วยการช่วยเหลือของเอ็นวินนะครับเอ็นวิน รอบที่แล้วเราผิดไปทีแล้วเราเอาผู้ช่วยเหลือมาช่วยผิดทีหนึ่งแล้ว นะฮะ ก็ ของเอ็นวินใช่ไหมครับโอเคเลยเราไปดูซิว่าเอ็นวินเนี่ยพลังลบของเขาเป็นยังไงเอ้าโทษทีผิดครับ เอ็นวินก็คือ นี่ เอ็นวินพลังของเขา เต็มแล้วนะครับเต็มแล้วสุดแล้วนะครับสุดแล้ว เอ็นวินเนี่ยแอดจัดการ ลุยเขาไปจนหมดแล้วครบหมดแล้วนะครับนี่ครับเอ็นวิน ก็ ไปช่วยเลดินกันหน่อย นะครับด่านสุดท้ายเอาเอ็นวินไปช่วย ลองดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรความยาก อ้าว ลืมอ่าน ความยากเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นความยากสูงสุดแล้วนะครับนี่นะตามที่ wall map เป็นอย่างนี้นะครับของเราจะมี4คนนะครับฮีโร่แล้วเราก็จะบุกขึ้นไปข้างบนนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไข3ดาวก็คือเสร็จสิ้นใน7 turn เงื่อนไขชัยชนะกำจัดศัตรูทั้งหมด เรดินต้องไม่แพ้ แล้วก็เงื่อนไขแห่งความสำเร็จ เอาชนะนากิย่าภายใน7 turn ชนะการต่อสู้ไม่เกิน10 turn นะครับภายใน10 turn จะได้2การ์ดทอง langrisser เอาจี้ การ์ดทอง langrisser ชอบ นะ มีฮีโร่มาช่วย3นะครับ เนี่ยงวดที่แล้วเราเอาอะไรมาเนี่ยเราเอาเทียริสมานั่นไง รอบที่แล้วเอาเทียริสมาถึงได้ผิด รอบนี้ยายผิดอีกซ้ำสองนะ รอบนี้ยายผิดอีกต้องเอา นี่มาช่วยนี่ไงเอาเอ็นวินมาช่วย เห็นไหมครับ เอาเอ็นวินมาช่วยแล้วก็ นี่ เทียริสเธอไม่ต้องเลย นี่นะฮะ ดูที่ว่าข้าศึกมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โหยาวเหยียดเอาละครับ ลุยเลยแล้วกัน ลุยเลยแล้วกัน ขอเปิดเป็น auto นะครับ ทุกคนจะได้ลุยแบบ อัตโนมัติเลย เอาละแม่ทัพทั้ง4ลุยตาม ความต้องการเลย วางแผนเลยแล้วลุยเลยนะครับ เอาละ เลดินต้องชนะ แต่นี่ว่ามันจะต้องลอยขึ้นลุยขึ้นไปชนะอะไรกาเมื่อกี้เนี้ย ขึ้นไปทันไหมอ่ะ วิธีการหนึ่งก็คือเราทำยังไงจะล่อให้ข้าศึกลงมา ลงเข้ามาลุยกับเราเพื่อ save เวลา นะแทนที่เราจะเดินเข้าไปหา ให้ทัพแดงของจักรวรรดิอันฮาซาร์ดเนี่ยลุยลงมาหาเราเลย เราจะได้จัดการเร็วขึ้น เอาละ ผมจะต้องเอา manual เข้าไปช่วยแล้วนะครับขอปลด auto ก่อนนะครับ ปลด auto ก่อนแล้วเอา manual เข้าไปช่วย เพื่อให้เราเดิน ได้เร็วขึ้นนะครับ
言い訳無用です。
เพื่อให้เราเดินทัพเราได้เร็วขึ้น เราไม่ไว้ใจ AI นี่ เอาละครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อย auto ได้ไหมเนี่ย ปล่อย auto เลย ปั๊บ ม้วนเดียวจอดครับม้วนเดียวจอดเราเชื่อมือเลดินเลย
我
นี่ด้วยแอเรียนลอดเราก็เชื่อมือนะครับนี่เชื่อมือเลย
すべてを断ち切るもの。
เพราะว่าแอเรียนลอดนี่ก็เป็น1 ใน 5ของ แม่ทัพในทีมหัวหอกนะครับแอเรียนลอดสำหรับ ID นี้นะครับ เนี่ยแอเรียนลอดเป็น1 ใน 5เลย top five ไอชนะซะแล้ว อะไร ไอ้ ยังไม่ทันเหนื่อยเลยเลดินบอกเหงื่อยังไม่ทันออกสักหยด ชนะซะแล้ว ก็ถือว่าง่ายนะครับใครที่ได้เลดินมานะครับ นี่ฮะเอาชนะนากิย่าภายใน7 turn โอเค แล้วเงื่อนไขที่2ชนะการต่อสู้ภายใน10 turn ได้แล้วอีก2ชิ้นของชอบเลยนะครับนี่ เอาละครับ เอาไว้อัญเชิญฮีโร่ใหม่ๆนะฮะ ฮีโร่เรายิ่งเยอะเรายิ่ง ปั๊มเหรียญกิลได้ง่ายขึ้นและได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะครับสำคัญมากเลย ปริจำนวนฮีโร่นี่ก็สำคัญ แล้วเราจะปั้นใครเราก็เลือกปั้นเอานะครับโอเคเลดินนี่จบไปแล้วนะครับ ประตูแห่งโชคชะตาทั้ง7ประตู7ด่านนะครับเราย้อนกลับไปดู พลังคู่หูเห็นไหมครับเมื่อเราใช้เอ็นวินมาช่วยถูกต้องตรงเนี่ยเห็นไหมตรง ตามวัตถุประสงค์ของ อะไรล่ะตามเงื่อนไขนะครับก็สามารถที่จะปลดล็อกด่านที่5พลังคู่หูได้ครับปลดให้เราให้เดดินเลยปลดเสร็จปั๊บ 10เลยสิเอาไว้ทำอะไร 10เลยพอ10นะครับนี่ฮะก็กลายเป็นอันนี้10ใช่ไหม10 20 30 40เนี่ย40อย่างนะครับพอได้40แต้มตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะมาปลดล็อก นี่ได้เลยหัวใจคู่หูนี่เลยนะครับเพื่อ รับเลเวล1ปั๊บเลดินได้เลเวล1มาแล้ว เลเวล1มาแล้วแต่ปรากฏว่าอันนี้ไม่พอใช่ไหม ไอเทมตัวนี้ไม่พอซื้อนะครับ ไปซื้อเลย ซื้อเลยนี่ ซื้อเสร็จปั๊บ อัพเลย ด่าน2แล้ว ด่าน3แล้ว ด่าน4แล้วเห็นไหมครับ ด่าน4แล้วก็จะได้ตรงนี้เลยอัพ skill อัพ skill skill อะไรล่ะ skill ต้านทานนะครับ skill defense นะอัพต่อไปอีก เลเวล5แล้วนะครับเลเวล6อีกทีหนึ่งเลเวล7ก็จะได้รับรางวัลอีกแล้วนะครับเลเวล7นะเห็นไหมครับได้รับรางวัลแล้วนะครับนี่ รางวัล skill แล้วนี่ นะฮะ นี่ buff damage ที่เกิดเพิ่มขึ้น 10% นะฮะโอเค นะฮะ ต่อไปยังได้อยู่นะครับไอเทมยังพออยู่นี่ยังพออยู่อัพต่อไป อัพต่อไป ด่าน8ด่าน9เลดินจะได้ด่าน10แล้วนะครับนี่ด่าน10แล้วนะครับจะได้ด่าน10แล้ว ด่าน10ไปเลย เลดินก็จะปลดล็อก นี่หัวใจคู่หู ได้10เต็มนะครับได้ไปถึงด่าน10แล้ว max เลยนะครับ HP High Power ของเลดินจะเพิ่มขึ้นอีก 1,300 นะบวกไป 1,300 Defense บวกอีก40 Magic Defense บวกอีก40นะครับ เราก็ไปดูกันว่าตอนนี้เลดินพลังเป็นเท่าไหร่แล้ว ลองไปดูซิ ผลตรงนี้ผลในการพัฒนาศักยภาพเลดินขั้น Advanced มา เลดินก็ขึ้นไปแตะ 5,600 เลยนะครับ 5,658 เจ๋งมากครับเจ๋งมากยังเหลืออีกด่านยังไม่ได้ปลดด้วยซ้ำไปเดี๋ยวแอดจะไปปลดหลังใหม่นะครับก็เรื่องราวของเลดินนะครับ ฮีโร่ระดับ Fusion Power ก็จบลงนะครับสัปดาห์คลิปหน้าแอดจะพามา ทำความรู้จักมาช่วยร่วมกันพัฒนาศักยภาพพลังรบของ ฮีโร่ระดับ Fusion Power คนต่อไปเขาคือใครพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ